สวัสดีวันนี้มีนี่ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อายะมานำเสนอ ก็เป็นรองพื้นหน้าแน่น ใช้ดีมาก พูดเลยว่าดีมากๆอืมก็ เป็นรองพื้นที่แบบว่า บางเบาแต่เกลี่ยง่ายแบบหน้านี่แน่นปั๊บนี่นี่ แต่งหน้ามาทำงาน ก็ ก็แน่นอ่ะ ก็ดีมากอ่ะ ดูปกปิดแบบโอเคเลยอ่ะ เออแล้วก็ใครที่แบบว่าสงกรานต์นี้ยังไม่มีรองพื้นที่แบบกันน้ำอะไรอย่างนี้ นี่ตัวนี้ ใช้ดีเลยดี นี่จะมีก็เพิ่งมาใช้ได้สองวันเองก็ มันดีอะไรมาบอกต่อ แล้วก็ มันเหมาะสำหรับพวกที่แบบว่า แต่งหน้าไม่จัดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจัสมินวัยใสๆเด็กๆอะไรอย่างงี้แบบพวกวัยรุ่นนี่ใช้ดีมากเลยนะคะ สนใจ ติดต่อสอบถามได้นะว่า